สวัสดีครับวันนี้เราพาเด็กๆมาที่ปลายตะวันนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวพามารับชมบรรยากาศ อ่าเขาเรียกอะไรอะสวน สวนสวยงามสวนธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวพามารับชมบรรยากาศครับ เป็นบรรยากาศ
นั่นแหละ นั่นแหละ
นี่แม่กับลูกเขาถ่ายรูปกันนะครับ อุ้ย นายแบบเราครับ
ยิ้ม
ยิ้มด้วยหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวนะลูก
นี่ครับ
ยิ้มลูกยิ้ม
บรรยากาศสวยนะครับ นี่สวนป่านะครับ
มาตรงนี้
มามามาเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปแล้ว
ยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้
เป็นไง สนุกไหม
ยืนตรงนี้
มาสวนป่า โอเคไหม
โอเค
โอเค แล้วน้องโอเคไหมครับ
ไม่
ไม่ทำไมอ่ะ
ก็อยากเลย
อยากถ่ายรูป อยากได้กล้อง เหรอครับ
ไปยืนก่อนเดี๋ยวแม่จะ
น้องไปยืนก่อน น้องไปยืนก่อน
กี่
น้องต้อง
รูป
ไปถ่ายรูปให้แม่ก่อน
รูปอ่ะ
ให้แม่ถ่ายรูปก่อน
กี่รูปไป
มีการแลกเปลี่ยนกันครับ แม่ถ่ายรูปแล้วก็จะให้กล้องให้เจ้าตัวเล็กไปถ่ายรูปนะครับ นี่ก็จะเป็นที่กินอาหารด้วยนะ ถ้า ใครเข้ามาก็สั่งอาหารทานที่นี่ได้นะครับ นี่ก็จะเป็น บรรยากาศสวนนะครับนี่ ในสวนสวยงามนะครับ สวยงามตามธรรมชาติเลยนะครับ ปลายตะวันครับอยู่ที่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนี่มาได้นะครับนี่ มาเที่ยวชมได้นะครับ ถ้าตอนเช้า จะสวยมากกว่านี้นะครับ นี่ ถ้าตอนเช้านะครับจะสวยมากกว่านี้ อันนี้เรามาก็ห้าโมงจะเที่ยงแล้วนะครับ เป็นบรรยากาศในสวนตรงนี้นะครับ สวยงามนะครับ ผู้คนก็มาเยอะเลยนะครับนี่ มาเยอะแยะพาลูกพาหลานมากินกาแฟกาแฟมาทานข้าวได้นะครับ เราไม่ได้มาโปรโมทนะ เรามา เที่ยวนะครับ พาลูกมาเที่ยวเช่นกันนะครับ มันเป็นหลอดไฟด้วยนะ นี่ก็จะมีซุ้มต่างๆนะครับ ให้ดู ให้ชมเยอะเลยนะครับ
หน่อยค่ะมาถ่ายแม่กับป๊าหน่อย ทัน
หามาถ่ายแม่กับป๊าป๊าหน่อย
ถอยขึ้นไปอีก
<laughs> นี่ก็เป็นโซนบ้านบ้านทรงไทยนะครับเนี่ยเป็นบ้านทรงไทย สวยงามก็จะเป็นที่ถ่ายรูปนะเป็นแลนด์มาร์คถ่ายรูปอีกที่หนึ่งนะครับ นี่เราก็จะพา มาชมสวนดอกไม้นะครับ หรือว่าเป็นจุดถ่ายรูปถ่ายอะไรได้เลยนะครับ นี่ สวนสวยนะครับ นี่ถ้ามาตอนเช้ายิ่งสวยกว่านี้อีกนะครับ ฟังนะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เข้าไปก่อนนะครับ ครับผม อันหนึ่งสองสาม โอเค ชื่อป้ายนะครับ ปลายตะวันนะครับนี่
ยื้อจะเป็นนางไก่เนาะ
ตากล้องตัวน้อยครับ <laughs> อาเกา อาเกาทัน
อะไรอ่ะ
ถ่ายรูปแต่ขาเลยเลยลูก
อ่ะตรงนี้แหละลูกตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ฮะ เห็นแต่ขาเหรอครับ
โอ้ยพี่มานั่งหน่อยมันไม่เห็นภาพไม่งั้นเดี๋ยวลบภาพออกนะ
ไป
<laughs> นี่บรรยากาศครับ
ก็สวยนะ
บรรยากาศสวยงามเลยนะครับธรรมชาตินะครับ
แม่ดูฝีมือน้องเขานะ
นี่เป็น
ทำไมแม่มาอยู่ฝั่งเนี้ย
เป็นบรรยากาศนะครับ
เป็นอะไร แม่
สวน สุขภาพก็ได้นะครับหรือว่าเป็น ที่พักผ่อนนะครับ ที่กินข้าวกินกาแฟนะครับ มาได้นะครับ
นี่เห็นไหมเวลาถ่ายรูปน้องต้องให้
ปลายตะวันครับที่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
น้องต้องให้คนอยู่ตรงกลางนะนี่ไง
เดี๋ยวขอดูแลตัวเล็ก ก่อนนะครับ เจอคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
นี่เห็นไหมน้องพายมีรูปสวยๆแต่ว่าน้องทำท่าไม่สวย